มาแล้วค่ะมาแล้วท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้าน หรือจะเรียกว่าอาณาจักรเลยก็ว่าได้ ของนักธุรกิจชื่อดังที่ไม่มีใครไม่รู้จัก อย่างคุณตันอิชิตัน หรือคุณตันภาสกรนที พร้อมปิดตำนานมหากาพย์ 10 ปี วงโยธวาทิตบุกยืมเงิน 3.1 ล้านบาท ลั่นครั้งสุดท้ายไม่ติดใจ สำหรับคุณตันภาสกรนที เป็นนักธุรกิจชื่อดังของเมืองไทย ที่ใครๆต่างรู้จักเขาในนามของเจ้าของธุรกิจเครื่องดื่มชาเขียวอิชิตัน จากประเด็นดราม่าที่เรียกว่าเป็นมหากาพย์เหตุการณ์เมื่อวันที่ 23 มีนาคม พ.ศ. 2557 หรือเมื่อ 10 ปีที่แล้ว มีสมาชิกกลุ่มรำลาย ชื่อวง Max Percussion Theater จากโรงเรียนสตรีวิทยา 2 จำนวน 30 คน พร้อมกับคุณครูผู้สอนได้ปิดพื้นที่สนามฟุตบอลในโครงการอารีนา 10 ย่านทองหล่อ เพื่อกดดันขอยืมเงินคุณตันภาสกรนที เจ้าของธุรกิจเครื่องดื่มชาเขียวอิชิตัน เพื่อนำเงินไปประกวดรำลายโลก กลุ่มนักเรียนได้ทำการชูป้ายที่มีข้อความว่า พวกเรามากราบขอยืมเงินคุณตัน 3.1 ล้าน เพื่อไปประกวดรำลายโลก ต้องจ่ายเงินพรุ่งนี้ก่อน 9 นาฬิกา ตั้งแต่ช่วงเวลา 2 ทุ่มจนถึงเวลา 5 นาฬิกาของวันต่อมา คุณตันก็ได้เดินทางมาพร้อมกับเช็คเงินสด 3.1 ล้านบาท แล้วกล่าวกับเด็กๆว่า ขอโทษนะ พี่ไม่ใช่รัฐบาล แล้วก็ไม่ใช่สปอนเซอร์ และพี่ก็ไม่มีปัญญาไปช่วยทุกคน ต่อไปนี้อย่าได้นำใครมาแบบนี้อีกนะ แล้วพี่จะไม่ให้อีกเด็ดขาด ไม่ว่าจะเรื่องอะไร จากเหตุการณ์นี้ทำให้ความคิดเห็นของคนไทยเป็นไปในทางเดียวกัน นั่นก็คือเห็นใจคุณตันที่ต้องมอบเงินให้ เพราะถูกกดดันและมัดมือชก จนเกิดการต่อต้านและมีข้อตำหนิในโลกโซเชียลมากมาย อีกทั้งกลุ่มนักเรียนนั้นก็ไม่สำนึกพร้อมกับโพสต์ข้อความตอบโต้ด้วยข้อความที่รุนแรง จนทำให้ทัวร์ลงหนักกว่าเดิม เมื่อเวลาผ่านมาในทุกๆปีของวันที่ 23 มีนาคม ก็จะมีการทวงถามถึงเหตุการณ์นี้ว่าเมื่อไหร่จะคืนเงินคุณตัน ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไป 10 ปีแล้ว แต่ชาวเน็ตก็ยังไม่ลืมเหตุการณ์นี้ ล่าสุดเมื่อวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมา คุณตันภาสกรนทีได้โพสต์ภาพและข้อความลงในเพจ ตันภาสกรนที มีข้อความว่า วันนี้ของทุกปียังมีคนทวงถามถึงเหตุการณ์ยืมเงินผมเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ผมขอตอบที่นี่ครั้งแรกและอยากให้เป็นครั้งสุดท้าย ผมไม่ติดใจ เราทุกคนเคยเป็นเด็ก ประสบการณ์น้อย ตอนเด็กอาจจะคิดอะไรด้านเดียว เขารักดนตรี หวังจะทำตามฝัน อยากไปแข่งขัน ก็เลยมาให้ผมช่วย ผมก็ช่วย และเมื่อช่วยแล้ว ผมก็ไม่คิดจะอยากได้เงินคืน ผมอยากให้ทุกคนให้อภัย คิดเหมือนว่าเขาเป็นลูกหลานของเรา เพราะในชีวิตของทุกคนไม่มีใครไม่เคยผิดพลาด คนที่เคยทำอะไรผิดพลาด ทุกคนอยากได้โอกาสแก้ตัว ผมคิดว่าเราควรเลิกพูดถึงเรื่องนี้ได้แล้ว การตอกย้ำทุกๆปีไม่เกิดประโยชน์อะไรกับใครทั้งนั้น การให้อภัยและให้โอกาสให้ทุกคนมีที่ยืนเป็นของตัวเอง เพื่อใช้ชีวิตที่ดีต่อไป น่าจะเป็นหนทางที่ดีกว่า อดีตเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับปัจจุบันและอนาคต เราควรอยู่กับวันนี้และวันพรุ่งนี้ครับ ผมอยากให้ทุกคนปิดตำนานเรื่องนี้แต่เพียงแค่นี้ ตันภาสกรนที 23 มีนาคม 2567 เรียกว่าคุณตันไม่ติดใจกับการยืมเงินในครั้งนั้น ใจดีสุดๆ ใจกว้างมากเลยทีเดียวค่ะ วันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านสวยสุดอลังการของเขา จะสวยงามแค่ไหนเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านของคุณตันใหญ่โตอลังการ จะเรียกว่าอาณาจักรเลยก็ว่าได้ อยู่ริมทะเลสาบบรรยากาศดี ภายในบ้านมีทั้งโรงหนัง ห้องซาวน่า ตู้ปลาในห้องกินข้าว ที่ค่าดูแลปลาไปเดือนละ 40,000 บาทเลยทีเดียว บริเวณบ้านถูกแบ่งเป็น2ส่วน คือส่วนที่เจ้าของบ้านอยู่ และส่วนที่เอาไว้ให้ญาติพี่น้อง เพื่อน และแขกมาพัก ห้องรับรองก็ยังติดกระจกให้มองเห็นวิวทะเลสาบด้วย การตกแต่งบ้านแต่ละชิ้นก็จะมีความหมาย เช่น มีที่ติดผนังรูปก้อนเมฆ5ก้อน โคมไฟ5อัน ปลูกต้นไม้5ต้น และเลี้ยงปลา5ตัว ทุกอย่างหมายถึงสมาชิกในครอบครัว5คนนั่นเอง คุณตันก็จะบอกทุกคนในครอบครัวอยู่เสมอว่า เมื่อแต่ละคนเติบโตแล้วแยกออกไป หรือมีครอบครัวก็อย่าลืมกัน บ้านเป็นที่พักพิงของหัวใจ ในห้องรับแขกมองออกไปเห็นวิวทะเลสาบและเนินต้นไม้ เขาเล่าถึงที่มาของบ้านในฝันนี้ว่า ผมตั้งใจไว้ตั้งแต่ตอนที่คิดจะซื้อที่ดินปลูกบ้านที่นี่ ว่าอยากให้มีอุโมงค์ต้นไม้ตลอดถนนในหมู่บ้าน ให้ได้อารมณ์เหมือนเป็นเขาใหญ่ในกรุงเทพ เดิมหมู่บ้านนี้เต็มไปด้วยต้นไม้ ส่วนกลางก็มีการปลูกเพิ่ม แต่ผมว่ามันน้อยไป พอผมซื้อที่เสร็จจึงมาปลูกต้นไม้เพิ่มเติม ตั้งแต่ทางเข้าตลอดจนทุกบริเวณของหมู่บ้าน ปีละประมาณ 1,000 ต้น ติดต่อกัน 3 ปี แม้ตอนนี้อาจจะเหลือประมาณครึ่งหนึ่งก็ยังถือว่าเป็นผล ที่ผ่านมาผมไม่เคยสร้างบ้านให้ตัวเองเลย เคยแต่สร้างให้คนอื่น ตั้งแต่สมัยทำห้องแถว ทำบ้านจัดสรรขายที่ชลบุรี ส่วนบ้านตัวเองใช้ซื้อเอา ซื้อบ้านตัวอย่างด้วยนะ เพราะไม่มีเวลาไง คิดว่าเขาจัดทุกอย่างไว้เสร็จแล้ว ก็สะดวกดี เราจ่ายเงินขนเสื้อผ้าไปอยู่ได้เลย ซึ่งถึงเวลาอยู่จริง ได้ใช้งานหลักๆ แค่ห้องนอนกับห้องกินข้าวแค่นั้นแหละ เพราะผมทำงานออฟฟิศ กลับบ้านก็กินข้าวเข้านอน ไม่มีมุมโปรด ไม่สามารถเชิญแขกไปบ้านได้ เพราะห้องกินข้าวอยู่ชั้น2 หน้าห้องนอนไม่เหมาะสมที่จะเชิญลูกค้าหรือชวนเพื่อนไป จึงตั้งใจมาตลอดว่าอยากสร้างบ้านให้ครอบครัว อย่างที่เราอยากจะอยู่ อยากจะใช้ชีวิตในทุกมุมได้จริงๆ บ้านหลังนี้จึงเป็นสิ่งที่ผมเก็บเกี่ยวความชอบมาทั้งชีวิต ทั้งจากประสบการณ์เวลาไปเที่ยวต่างประเทศ ไปเจอโรงแรมหรือบ้านคนอื่นที่สวยๆ เรียกว่ารวมสิ่งที่ผมชอบที่สุดเอาไว้หมดแล้ว ชั้น2 เป็นพื้นที่สำหรับลูกชาย มีสวน outdoor สำหรับสังสรรค์ มีห้องนั่งทำงาน ทำการบ้าน และมีบันไดหนีเที่ยวเสร็จสรรพ ส่วนประติมากรรมจระเข้คุณโน้ตอุดมให้เป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ ซึ่งคุณเกตลูกชายก็ถูกใจที่สุด ห้องรับแขกสไตล์ญี่ปุ่นเหมือนบ้านอีกหลังหนึ่ง เพราะมีห้องนอนอีก4ห้อง เวลาแขกมาอาจพามาที่ห้องนี้ก่อน ยังไม่เข้าด้านในบ้านหลัก หรือถ้าญาติมาค้างก็นอนที่โซนนี้ ให้เขาใช้ห้องญี่ปุ่นนี้เป็นห้องรับแขก มีห้องน้ำ มีครัวเล็กๆให้ด้วย ห้องกินข้าวใหญ่ มีครัวเต็มรูปแบบ มีตู้เก็บไวน์เหมือนครัวโรงแรม เพราะลูกชายและลูกสาวชอบทำอาหาร จึงคิดเผื่อให้เขาว่า อนาคตอาจจะทำอาหารขายเป็นแบบ chef's table หรือโอมากาเสะ จึงวางโต๊ะตัวยาวสำหรับเสิร์ฟอาหารฝรั่งกับญี่ปุ่น ถ้าเป็นอาหารจีนจะย้ายไปนั่งที่โต๊ะกลมด้านในซึ่งสะดวกกว่า ห้องรับประทานอาหารใหญ่ วางโต๊ะตัวยาวที่คุณตันคิดเผื่อว่าในอนาคตหากลูกอยากเปิด chef's table ที่นี่ก็สามารถทำได้ ห้องรับแขกใหญ่ เปิดประตูกระจกออกไปที่สระน้ำได้สำหรับจัดปาร์ตี้ ทำบาร์บีคิว วางลายบุฟเฟ่ บางคนอาจจะสนุกอยู่ข้างใน บางคนอยู่ข้างนอก บางคนอาจจะอยากดูหนังในห้อง theater เด็กๆวิ่งเล่นอยู่บนชั้นนั้นได้ คือดีไซน์ทุกมุมมาแบบคิดไว้หมดแล้ว มุมที่คุณตันใช้บ่อยมาก คือห้องออกกำลังกายกับห้องซาวน่า หลังจากเดินบนลู่ยกน้ำหนัก ตีเชือก ก็อบซาวน่า แช่น้ำร้อนน้ำเย็น เป็นห้องที่ใช้จริงทุกวัน คุณตันเผยว่าสังเกตไหมเวลาพูดถึงบ้านผมจะมีพลังมากรู้สึกมีความสุขเพราะผมภูมิใจรู้สึกดีเวลาอยู่บ้านไปไหนก็อยากกลับบ้านบางคนไม่อยากไปทำงานเพราะมีความทุกข์บางคนไม่อยากกลับบ้านเพราะขี้เกียจเจอเมียเจอลูกหรือเจอพ่อแม่กลับบ้านแล้วห่อเหี่ยวแต่ของผมทำงานเสร็จก็อยากรีบกลับบ้านเหมือนได้ชาร์จแบตผมมีความเชื่อว่าบ้านทำให้เรามีพลังแต่ถ้ามีบ้านอย่างเดียวคงไม่มีประโยชน์นะต้องมีครอบครัวด้วยและเลข 5 ที่แทรกอยู่ตามมุมต่างๆของบ้านก็เป็นคอนเซปต์ที่สื่อถึงสมาชิกครอบครัวทั้ง 5 คนนั่นเอง เป็นบ้านหรูสุดอลังการของนักธุรกิจคนดังของเมืองไทยซึ่งคุณตันนั้นก็ถือว่าเป็นไอดอลของใครหลายคนในด้านการทำธุรกิจไม่แปลกใจเลยที่มีบ้านหรูหลังใหญ่โตริมทะเลสาบภายในบ้านมีทุกอย่างครบครันวันวันหนึ่งสามารถทำกิจกรรมอยู่แต่ในบ้านไม่ต้องออกไปไหนเลยก็ยังได้เพราะมีทั้งโรงหนังห้องซาวน่าครัวก็ครบครันเหมือนโรงแรมบรรยากาศรอบบ้านก็ดีสุดๆแอดมินเห็นแบบนี้แล้วก็อยากมีบ้านสวยๆบรรยากาศดีอยู่ริมทะเลสาบแบบนี้สักหลังไม่ต้องใหญ่โตอลังการแบบนี้ก็ได้แค่มีหลังเล็กๆสักหลังมีต้นไม้รอบบ้านอยู่ริมแม่น้ำหรือทะเลสาบแบบนี้ก็คงจะฟินไม่เบาแล้วท่านผู้ชมล่ะคะชอบบ้านแบบนี้กันบ้างไหมสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ในครั้งต่อไปเราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้างท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ